สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel อบอุ่นมากๆเลยนะครับอบอุ่นที่สุดเลยแฟนๆด้อม เอส พี ก็เอามาลัยนะฮะมา ให้ ซันวงศธรแล้วก็แพรวพราวแสงทองนะครับ คือนำมาลัยมาให้นะแล้วก็เป็นมาลัยที่เต็มไปด้วยความรักทุกคนตั้งใจทำมากๆแฟนคลับเขารักแพรวกับซันนะ ซันวงศธรแพรวพราวแสงทองนะครับก็ได้กลับประเทศไทยนะคือต้อนรับอย่างดีเลยมีแฟนคงแฟนคลับมารอเพียบเลยนะครับหลังจากซันแพรวไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ ยุโรปนะฮะ ที่ไหนอีกอะ เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับเบลเยียมฝรั่งเศสสวีเดน ก็เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆภูมิใจตรงที่ว่าหนึ่งเลยแพรวกับซันเนี่ยเขามีความแบบ smooth ในการทำงานแล้วก็ เป็นอะไรที่เติมเต็มให้กันและกันนะครับแพรวพราวเนี่ยไปออกคอนเสิร์ต นะไปอยู่ที่ ต่างแดน ก็จะมีแฟนคลับต่างแดนเนี่ยที่เขาปลื้ม และชอบในตัวแพรวพราวแสงทองนะ ก็มีการว่าจ้างนะครับแล้วก็ให้แพรวพราวแสงทองเนี่ยพร้อมวง ไปมอบความสุขไป entertain ให้กับคนที่ดูอยู่ต่างแดนนะครับซึ่งผู้หญิงไทยอีสานหลายคนเนี่ยไปเติบโตที่ต่างแดนเยอะมากๆเลยหนึ่งคือได้แฟนฝรั่ง แล้วการได้แฟนฝรั่งเนี่ย คือมันดีอย่างหนึ่งฝรั่งเนี่ยเขาเป็นคนสบายๆตามลักษณะนิสัยของเขาอะเนาะ ส่วนมาก คนฝรั่งเนี่ยคนต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะแบบแฟร์ๆเปิดกว้างมีความคิดที่พัฒนา นะครับมีความคิดที่พัฒนา เพราะฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กล้าเปิดใจ รับฟังสิ่งใหม่ๆและอยู่กับปัจจุบันดังนั้นมันจะไม่มีคำว่าอคติเกิดขึ้น ในหัวของฝรั่งนะครับคนเมืองนอกเนี่ย เขาถึงเจริญไงเขาถึงทำอะไรแบบ ไม่ต้องแบบไปฟังคนอื่น คือมีความมั่นใจนะครับคนไทยหลายคนได้รับอารยธรรมมาจากฝรั่งมาจากเมืองนอกนะในเรื่องของ นิสัยนะครับความแฟร์ ความกล้าได้กล้าเสียใจถึงอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็น business ในการทำธุรกิจนะครับเขาจะมีความมั่นใจมากๆโดยเฉพาะ ผู้หญิงไทยอีสานที่ไปเติบโตในต่างแดนเนี่ยเขาก็จะเข้าอกเข้าใจถึงคนอีสานเหมือนกัน แล้วสิ่งที่แพรวพราวแสงทองมีก็คือ เรื่องของการไม่ลืมรากเหง้าบ้านเกิดนะครับจึงนำวัฒนธรรมทางภาคอีสานหมอลำไปเผยแพร่นะฮะเป็นหมอลำซิ่งที่ มีกระแสมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ยิ่งมีคนด่ายิ่งมีคนว่า เธอคนนี้นะครับก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรทั้งนั้น แต่เธอทำให้รู้ว่าฉันไม่ได้สนใจข่าวไร้สาระ ฉันเดินหน้าอย่างเดียวเพื่อจะไปเผยแพร่วัฒนธรรมทางภาคอีสาน ให้กับ คนต่างแดนได้เห็นได้ดู แล้วก็แปลกนะคน ที่อยู่ต่างแดนน่ะ อย่างเช่นมาดามผู้ว่าจ้างเนี่ยเขามีความคิดที่แบบแฟร์มากๆ เป็นกันเองมากๆ แล้วเขาก็รักแพรวๆมากๆนะ น้องซันตามไปนะครับ ก็เป็นจุดที่ดีมากๆเลย น้องไปร้องแจมนะครับ แล้วก็ไปสร้างความสุข เป็นคู่ เอส พี อย่างสมบูรณ์แบบในการเติมเต็มในครั้งนี้นะครับ คือดีมากๆเลย หลังจากที่ซันกับแพรวไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปนะครับ งานนี้แฟนๆบ้านคู่ด้อม เอส พี มอบมาลัย เขาเรียกมาลัยน้ำใจใช่ไหมครับ เนาะ มาลัยน้ำใจ ให้กับซันแพรวรวม ห้าหมื่น บาทอ่าอย่างที่บอกไป ห้าหมื่น บาทย้ำเลยนะว่า เป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับไม่เยอะจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปเอาแต่พอดีพอดีแค่นี้ก็โอ้โหสบายแล้วนะเพราะในบัญชีมีอีกร้อยกว่าล้าน <laughs> แซวแซวเนาะแซวเล่น <laughs> เอาจริงๆเขามีถึงนะครับเขามีเงินเยอะ เอ่อและไม่ต้องมาดราม่านะมีเงินเยอะจากอะไรไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายเพราะว่าคนเราอยู่กันที่ปัจจุบันนะครับใครทำไม่ดีเดี๋ยวกรรมตามทันเองนะฮะคนทำดีคิดดี นะก็เดินหน้าต่อไปไม่ต้องไปอะไรมากมายสมัยนี้เงินล้านเงินล้านเนาะ หาไม่ยากหรอกมันอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ว่าเรามีวินัยหรือเปล่าถ้าเรามีวินัยเราตั้งใจทำอะไรทุกอย่างก็สำเร็จมีความขยันอดทนมีวินัยเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะครับ ขออนุญาตทานน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าการมีวินัยเนี่ย มันจะช่วย ส่งเสริมให้กับตัวเรามากๆเลยนะอย่างศิลปินเนี่ยเพชรพราวแสงทองนะครับก็คร่ำหวอดมานาน เขาก็มีวินัยในตัวของเขานะพอแต่งหน้าสวยทุกอย่างเสร็จสรรพทรงผมเรียบร้อยอ่ะการทำงานพร้อมเริ่มนะฮะ เขาจะมีจุดของเขาในการบริหารตัวเองทำให้แพรวพราวแสงทองเนี่ยอยู่มานาน อยู่มานานไม่ต้องไป ตีค่าว่าเขาเนี่ยอยู่มานานแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะการอยู่มานานไม่จำเป็นต้องแก่แต่การอยู่มานานคือการ เป็นผู้หญิงที่ มีประสบการณ์แล้วคำว่ามีประสบการณ์เนี่ย คือมันคนเคยเจ็บไงพอมันเคยเจ็บเนี่ย เคยรัก สิ่งเหล่านี้มันจะหล่อหลอมทำให้เขาเป็นคนที่ไม่อยากจะทำอะไรให้มันพลาดอีก แพรวพราวแสงทองจึงต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ กับอุปสรรคต่างๆเพราะทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่ทำร้ายเขาโดยการด่ากันว่า ไม่ต้องไปสนใจนะครับคือคุณพัฒนันนะเดินต่อไปเลยจ้า ส่วนคุณวงศธรเนี่ยเขาก็ดูแลตัวเขาเองได้อยู่แล้วเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อายุ น้อยมากนะครับอายุยังคือยังถือว่าเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นอยู่ก็คืออายุยี่สิบสามใช่ไหมครับอ่าน้องยังต้องฝึกฝนและพัฒนาการไปอีกเยอะมากๆเลยนะซึ่งแพรวๆเขาก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับความรักที่ดีแล้วก็สิ่งใหม่ๆนะแฟนคลับด้อมเขารู้ดีครับการทำพวงมาลัยน้ำใจมาให้การรวบรวมมาลัยได้ ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยมันเป็น ห้าหมื่น แห่งความรักเป็น ห้าหมื่น แห่ง การที่เขาอยากจะทำให้ เอส พี นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับเขารู้นะไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมายคนที่รักเขารู้ นะครับเปิดกว้างทางความคิดซะบ้างนะคนบางกลุ่มเนี่ยจะได้ เห็นอะไรใหม่ๆนะอย่าไปยึดติดหรืออคติกับอะไรเดิมๆนะครับทุกคนเกิดมาเนี่ย ถ้าเจอข่าวที่ไม่ดีกับตัวเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะ move on อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเรียกว่า changes นะครับเปลี่ยนแปลงหัวจดเท้าเลยนะฮะจรดเท้าเลยบางคนเนาะแต่แพรวๆเนี่ยเขาก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็สู้ต่อ อุปสรรคที่มันจะเข้ามา อดิวถือว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ กล้าเปลี่ยนแล้วก็กล้าที่จะเผชิญมีความมั่นใจซึ่งในขณะเดียวกันใครหลายคนที่ไม่ชอบเธอเนาะก็จะมองว่าเธอมีความมั่นใจสุดโต่งแล้วก็มั่นใจอะไรผิดๆไม่มีคำว่าผิดๆครับมันมีแต่คำว่าคุณมั่นใจในสิ่งที่ทำแล้วคุณทำด้วยใจรักมันดีที่สุดแล้วมันถูกต้องที่สุดแล้วส่วนคนที่เกลียดคนที่ไม่ชอบและไม่เห็นด้วยเนี่ย มันก็คือปัญหาของเขาที่เขาสร้างขึ้นกันมาเองและเขาก็ต้องรับให้ได้กับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะเราไม่รับจริงไหมครับแปลวพลาวเขาไม่รับเขาเดินหน้าอย่างเดียวนะเออเราเห็นภาพเนี่ยเราก็ภูมิใจนะภาพที่แบบว่าเออมีพวงมาลัยเต็มไปหมดเลย เอส พี นะครับเออเขาทำกันยังไงเนี่ย <laughs> นะมีดอกมงดอกไม้สีแดงอุ๊ยโอ้โหดอกไม้แห่งความรักกุหลาบแดง <laughs> ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธออย่างนี้หรือเปล่าครับเออเป็นการต้อนรับกลับไทยที่อบอุ่นมากๆนะด้อมคล้องมาลัยห้าหมื่นโอ้ยินดีมากๆเลยดีใจมากๆนะครับที่เห็นภาพแบบนี้นะเออ แต่ก็ยังมีคนเนี่ย มาแขวะนะครับเออหลังจากที่ ห้าหมื่น บาทเนี่ย ไปปรากฏอยู่ที่แพลตฟอร์มต่างๆในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับแปลวซันกลับไทยเรียบร้อยนะจ๊ะก็มีคน มาคอมเมนต์เลยนะซึ่งแบบโอ้ไวจริงๆ <laughs> ไวเนาะเออคอมเมนต์มาลัยทิพย์หรือเปล่าเอาอีกแล้ว ยังไงดี จะเอายังไงกับแฟนคลับที่ ไม่มีแม้กระทั่งหน้าตัวเอง นะ ผีหัวขาดหรือเปล่าหรือมาแบบตัวการ์ตูนเนี่ยคือเกลียดมากๆเลยอะครับคือเอารูปคนอื่นมาใส่อะเอารูปแบบเด็กดารามาใส่แล้วก็มาคอมเมนต์เนี่ยเขาเรียกว่าตัวอวตาร ตัวอวตารเนี่ยชอบมาคอมเมนต์อะไรที่มันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไร้สาระเช่นมาลัยทิพย์แล้วก็ อีโมจิหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะ มาลัยทิพย์อะไรของคุณ เงินจริงครับเงินแบงค์ร้อยจริงๆสีแดงนะครับของจริงไม่มีแบงค์กาโม่นะฮะ ไม่ต้องมาบอกมาลัยทิพย์ เออตลก ความคิดคนน่ะ เราดูกันไม่ยากครับนะพิมพ์มาได้ขนาดเนี้ย ก็น่าจะคิดก่อนวางแผนก่อนนั่นแหละถึงพิมพ์มาได้ขนาดเนี้ยแม่พิมพ์สะกดเป๊ะเป๊ะทุกตัวอักษรมาลัยทิพย์แม่ทอทหารสระอิพอพานยอยักษ์กัลลันแม่มีแบบนะเชิงการศึกษานิดนึงเออไม่ตกภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะ <laughs> แต่บอกก่อนเลยนะครับว่าทัศนคติคุณไม่ผ่านนะครับมาลัยทิพย์นะ ไป เม้นก่อกบฏทางความคิดให้คนคิดตามว่าเอ้ยทิพย์จริงหรือเปล่านู่นนี่นั่น พวกคนนั้นก็เตรียมตัวแล้วก็ไปเป็นนักสืบสืบหากันต่อไปว่ามาลัยทิพย์จริงหรือเปล่านะปวดหัวปวดกระบาลมากๆครับ แอดไม่เข้าใจว่าทำไมแอดต้องมาเจออะไรแบบนี้ <laughs> มาเจอคนที่แบบปลอมๆนะหน้าก็ปลอมเอารูปใครมาใส่ก็ไม่รู้เป็นอวตารแล้วก็มาคอมเมนต์เออถ้าแบบว่าหน้าปลอมๆเป็นอวตารแล้วคอมเมนต์ดีๆเนี่ย อันนี้จะไม่ว่าเลยเพราะว่าบางคนไม่กล้าเอาหน้าออกสื่อไงอาย อันนี้เข้าใจเหตุผลนะไม่ต้องหาเหตุผลครับเข้าใจเหตุผล คุณทำให้เรารู้ว่าคุณไม่อยากเอารูปมาลงแต่คุณคอมเมนต์แบบมีสาระและมีประโยชน์อันนี้เราไม่ว่าเลยเราพอเข้าใจได้ว่าอ๋อคุณไม่กล้าออกสื่อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณแสดงให้เห็นคือหลักฐานหลักฐานที่เป็นการให้กำลังใจศิลปินที่ดีมากๆอันนี้เราขอเก็บไว้โอเคมากๆเลย very good นะครับแต่ถ้าแบบเป็นเชิงลบพลังบวกเชิงลบหรือพลังลบเชิงบวก หรือจะเป็นพลังลบเลยนะครับอันนี้ก็ delete ออกไปเถอะนะเกะกะหน้าจอนะครับ <laughs> นะตามเพจต่างๆนะก็คือจะเจอได้นะอวตารลองไปหาดูเนาะอ่ะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนสำหรับเรื่องราวของ แพรวกับซันที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปฝรั่งเศสเบลเยียมสวีเดนเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ได้แฟนๆบ้านคูดอมนะครับมอบมาลัยห้าหมื่นบาทโอ้โหชื่นมื่นชื่นใจสุดๆเลยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ